เมนูวันนี้เราลองมาทำแกงปลาเผ็ดๆใส่ทั้งเห็ดใส่ทั้งชะอม ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของแกงปลาเผ็ดๆกันครับ อย่างแรกเลยครับปลานิลนะครับก็ปลานิลวันนี้เราแยกชิ้นส่วนมาเรียบร้อยแล้วส่วนที่เป็นเนื้อนะครับซอยเป็นชิ้นๆแล้วก็ส่วนที่เป็นหัวกับกระดูกทั้งหลายแหละเราก็แยกไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาต้มก่อนนะครับทำเป็นน้ำซุปก่อนแล้วส่วนเนื้อปลาเราจะเอาไปแยกเพื่อทอดกันนะครับ ส่วนแรกเลยครับก็ส่วนที่มาทำตัวน้ำแกงนะครับตัวพริกแกงมันเราก็ต้องมีอย่างแรกเลยก็คือตัวกระเทียมครับประมาณสัก เจ็ดแปด กลีบแล้วกันนะครับเป็นกระเทียมจีนใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ตัวหอมแดงครับประมาณสัก แปดเก้า หัวหรือว่า หกเจ็ด หัวแล้วแต่นะครับก็เอาประมาณใกล้เคียงกันแล้วกัน ตะไคร้สักสองต้นนะครับซอยให้เรียบร้อยเลยแล้วก็พริกตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบว่าเราอยากจะทำมันเผ็ดมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้อาจจะประมาณสักแปดเม็ดเก้าเม็ดแล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคน ส่วนที่จะมาใส่ในตัวแกงนะครับนอกจากเนื้อปลาแล้วก็มีเนื้อผักอย่างอื่นด้วยแล้วกันนะครับก็อย่างแรกก็เป็นเห็ดเลยแล้วกันใครชอบเห็ดแบบไหนก็ใส่แบบนั้นได้นะครับจะเป็นเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่หาซื้อได้แล้วกันครับนอกจากนั้นก็ยังมีผักอย่างอื่นครับ เพิ่มเติมเข้ามาครับคือผักที่ให้กลิ่นหอมต่างๆไม่ว่าจะเป็นชะอมนะครับหรือว่าใบแมงลักก็เดี๋ยวเด็ดใส่เข้าไปด้วยแล้วกันตัวแกงของเราจะได้มีกลิ่นที่หอมขึ้นมาด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนปรุงรสแล้วก็ส่วนที่จะเป็นองค์ประกอบของการทอดปลานะครับโรยเกลือสักเล็กน้อยกับเนื้อปลาแล้วก็คลุกกับแป้งอเนกประสงค์นะครับเนื้อปลาจะได้หอมกรอบยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่คาวด้วยนะครับในส่วนปรุงรสของตัวน้ำแกงนะครับก็มีผงปรุงรสประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำปลาอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมต้มน้ำเพื่อจะทำตัวน้ำซุปปลากันก่อนเลยครับ แล้วก็ใส่ตัวหัวปลากระดูกปลาทั้งหลายครับจากนั้นโรยเกลือนะครับตัวน้ำซุปจะได้ไม่คาวเกินไปครับ ในระหว่างที่เราต้มปลาอยู่นะครับก็จริงๆว่าไปช่วงนี้เราก็สามารถที่จะมาเตรียมตัวเครื่องพริกแกงกันได้เลยนะครับแน่นอนครับก็มีตัวหอมแดงนะครับ กระเทียม พริกแล้วก็ตะไคร้นะครับนี่ใส่ให้หมดเลย เราก็ได้ทั้งพริกทั้งตะไคร้ทั้งหอมแดงทั้งกระเทียมที่ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะให้มันเข้ารสชาติอีกนิดนึงเรามาตำอีกหน่อยก็ได้ครับอย่างน้อยๆก็ประหยัดแรงไปนิดนึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำพริกนะครับที่ค่อนข้างแหลกละเอียดพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าหอมด้วยนะครับ ในระหว่างนี้เรามาเตรียมตัวเนื้อปลาเพื่อที่จะทอดกันครับก็เนื้อปลาครับลงมาได้เลย จัดการคลุกกับเกลือนะครับโรยเกลือเล็กน้อยเนื้อปลาได้ไม่ขาว แต่ก็แป้งอเนกประสงค์ครับ งั้นคลุกเคล้าเนื้อปลาเลยนะครับ ซับตัวน้ำซุปตอนนี้ก็น่าจะได้ที่ครับก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับปิดไฟแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตั้งกระทะทอดปลากันครับ เดี๋ยวเราทอดปลาให้แบบว่าเหลืองเกรียมเกือบไหม้ไปเลยครับทอดให้กรอบๆไปเลย นี่ก็ถือโอกาสเปลี่ยนกระทะใหม่ครับใส่น้ำมันอีกเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนอีกแป๊บหนึ่งเราค่อยมาผัดตัวพริกกันครับ ตัวพริกเริ่มหอมแล้วนะครับหลังจากที่ผัดมานานพอสมควรก็จัดการใส่นี่ได้เลยน้ำซุปที่เราเตรียมไว้ครับ ซุปเนื้อปลาหลังจากนี้ก็จะปล่อยให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมอย่างอื่นต่อไป ตัวน้ำซุปเริ่มเดือดแล้วนะครับงั้นตอนนี้เรามาเริ่มใส่ตัวเห็ดกันได้เลยครับอย่างที่บอกนะครับเห็ดนี้ถ้าชอบเห็ดอะไรก็ใส่เห็ดนั้นแล้วกันเดี๋ยวเรารอมันเดือดอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกันอีกทีหนึ่ง อ่าตอนนี้เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจัดการใส่ตัวชะอมครับและสุดท้าย ใบแมงลักนะครับที่เหลือหลังจากนี้ก็รอให้มันเดือดครับแล้วก็เตรียมใส่ถ้วยได้เลย สำหรับตัวปลานะครับเราก็ได้ปลาที่ทอดเรียบร้อยแล้วเอาปลาทอดเรียบร้อยแล้วใส่ถ้วยได้เลยครับผักเราก็ได้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นผักเราก็ตักใส่ชามได้เลยครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้แกงปลาเผ็ดๆใส่ทั้งเห็ดใส่ทั้งชะอมนะครับแต่งหน้าสักนิดหนึ่งครับใส่พริกสักเม็ดหนึ่งแล้วก็ใบแมงลัก โอเคครับเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้ง่ายๆเลยทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยรายการสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆจับนั่นผสมนี่ครับแป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ ฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาคำแนะนำกับการเลี้ยงปลาที่เหมาะกับฟาร์มของท่านครับ และที่ฟาร์มนะครับยังมีเทคโนโลยีและก็เครื่องมือทันสมัยเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงจะปลอดภัยไร้โรคติดต่อครับเพื่อให้ฟาร์มปลาของท่านครับได้ผลิตปลาที่มีอนามัยดีส่งต่อปลาคุณภาพให้กับลูกค้าของท่านส่วนคลิปหน้านะครับเราจะมาทำเมนูอะไรฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดหัวใจให้กันด้วยก็จะยิ่งขอบคุณมากๆเลยทีเดียว และคลิปหน้าเรามาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันอีก ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ